สวัสดีครับ กลับมาพบกับ adminpong กันอีกแล้ว วันนี้เราพิเศษกว่าที่เคยมีมาเหมือนกัน เพราะว่าเรามาพร้อมกับตัว Gaming Notebook รุ่นล่าสุดจากทาง HP ก็คือ HP OMEN 15นั่นเอง ปี สองพันสิบเจ็ด คราวนี้มันน่าสนใจตรงไหน ตรงที่ว่ามาพร้อมกับชิปประมวลผลรุ่นล่าสุดที่เป็น Core ไอ เซเว่น Gen เจ็ด นะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอช คิว นะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็นรุ่นนิยมเลยก็คือเป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็มีรุ่นที่เป็น Ti ด้วย ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็น notebook gaming ราคาที่ไม่แพงจนเกินไปนะ เริ่มต้นที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท มาพร้อมกับตัวหน้าจอ IPS ด้วย แล้วก็ Windows สิบ พร้อมใช้งานทันทีเลยตรงนี้ ต้องบอกว่าราคาเนี่ยมีอยู่ สามช่วงในการมี สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แล้วตรงนี้ต้องบอกว่าดีไซน์กับแบบเนี่ยอาจจะดูแล้วเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเหมือนกับรุ่นปี สองพันสิบหก แต่ว่าข้างในเนี่ยใหม่หมดจดจริงๆ เดี๋ยวยังไงเราไปดูรีวิวเต็มๆดีกว่าครับ HP OMEN 15 ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาพร้อมกับ สามสเปคด้วยกันหลักๆ อย่างที่บอกไปแล้ว ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเนี่ย จะมาพร้อมกับ Core ไอ เซเว่น เจ็ดศูนย์ เอช คิว นะครับ รุ่นนิยมเลยสำหรับ ซี พี ยู การ์ดจอนี่เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ แรม สี่ กิก แบบ จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ตรงนี้มาตรฐานอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตัวแรมเนี่ยมาพร้อมกับแรม สี่ กิก แถวเดียวนะครับ อัปเกรดเพิ่มอีกแถวหนึ่ง ฮาร์ดดิสก์เป็นแบบหนึ่งเทราไบต์ ฮาร์ดดิสก์แบบปกติจานหมุนธรรมดา แต่ว่ารองรับการอัปเกรด เอส เอส ดี แบบ เอ็ม พอยต์ ทู ด้วย นอกเหนือจากนั้นก็มาพร้อมกับ Windows สิบ แท้ พร้อมใช้งานทันที หน้าจอนี่เป็นขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Panel เป็น IPS เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองต่างๆก็จะสวยงามแล้วก็กว้างกว่าตัว ที เอ็น ด้วยกันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลกรัม หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนรุ่นต่อมาเนี่ยจะเป็นรุ่นรุ่นรองท็อปนะครับ ก็จะมาพร้อมกับราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาคือเป็นแรม แปด กิก แถวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ เอส เอส ดี อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แบบ เอ็ม พอยต์ ทู สเปคตัวนี้ถือว่าโอเคเลย ตัวบนสุดเนี่ยเหมือนกับตัวรองนะครับ ก็คือว่ามาพร้อมกับ เอส เอส ดี เหมือนกัน ฮาร์ดดิสก์เท่ากัน แรม แปด กิก เท่ากัน แต่ว่าการ์ดจอเนี่ยเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti แต่จะเห็นว่าตัวช่วงราคาเนี่ยจะต่างสักหน่อย ตัวล่างเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถูกไหม จะต่างที่ สามพัน บาทจากตัวรองท็อป ถูกไหมครับ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ต่อมาเนี่ยแต่ว่าตัวบนสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่ห่างจากตัวรองท็อปเนี่ยอยู่ถึงประมาณ เจ็ดพัน บาททีเดียว ตรงนี้ต้องบอกว่าเรามีงบประมาณซื้อตรงช่วงไหนกัน แต่แนะนำนะ แนะนำเป็นตัวรองท็อปน่าจะคุ้มที่สุดอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ดีไซน์การออกแบบต้องบอกว่า HP OMEN 15 เนี่ยได้ใช้โมเดลปีที่แล้วเลยสำหรับปี สองพันสิบหก กับปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย HP OMEN เนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุฝาหลังดีไซน์ก็แบบภายในภายนอกคีย์บงคีย์บอร์ดฟังก์ชันต่อเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ หลักๆคือวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกเกรดดีนะครับ ส่วนของฝาหลังเนี่ยจะเป็นแบบด้านนะครับ เป็นลาย Kevlar ดูแล้วดุดัน ดูแล้วดูเป็น gaming จริงๆสำหรับตัวมุกเครื่องนี้นะครับ แล้วก็โลโก้เนี่ยจะมาพร้อมกับโลโก้ OMEN นะครับ เหมือนกับเสื้อที่เป็นโป้งใส่อยู่เห็นไหมเป็น OMEN นั่นเองนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็น sub-brand ของ HP เขาที่เน้น gaming เป็นหลักเลย ไม่ว่าจะเป็น notebook หรือว่า PC ด้วยกันนะครับ ตรงนี้เป็นกับเงาเงาสีแดงนะสวยงามโดดเด่นจริงๆ ต่อมานะครับด้านล่างตัวเครื่องเนี่ยก็มาพร้อมกับเรียกว่ายางรองนะครับขนาดใหญ่ สอง ชิ้นนะครับ ไว้ไม่ให้ตัวเครื่องลื่นแล้วก็มีช่องดูดลมเย็นขนาดใหญ่ตรงนี้เหมือนกัน ด้านหลังก็จะเป็นช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ด้วยกันนะครับ มีพัดลมสองตัวนะตรงนี้ซ่อนไว้แบบเนียนๆเลย ตรงนี้ฝาหลังนี่ก็ต้องแกะน็อตทุกตัวออกมานะครับ แล้วก็ใช้เรียกว่าการ์ดแข็งๆหน่อยงัดขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าอัปเกรดก็ต้องมีความชำนาญในการแกะฝาหลังนิดนึงแล้วกัน ต่อมานะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยขอบด้านหลังเนี่ยจะเป็นเรียกว่านอกจากช่องระบายความร้อนแล้ว ก็จะมีในส่วนของฝาพับเป็นแบบสีเงินเห็นไหมสีเงินสวยงาม เรียกว่า OMEN สิบห้า รุ่นนี้เครื่องนี้นะครับคือเน้นความเรียบง่ายเป็นหลักละกัน แต่ว่ายังดูสวยงามดุดันอยู่ ดูเป็น gaming อยู่แต่เรียบๆ ดูไม่เยอะกับเหมือนกับบางยี่ห้อนะครับ มาดูด้านในตัวเครื่องกันดีกว่านะ เมื่อเปิดฝาขึ้นมาแล้ว เราก็จะพบกับดีไซน์ที่เหมือนกับรุ่นปีที่แล้วนั่นแหละนะครับ ก็คือหน้าจอเนี่ยเป็นขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Panel IPS นะครับ ซึ่งให้มุมมองสีสันที่ต้องบอกว่าสวยงามสมจริงที่สุดแล้วนะครับ ตรงนี้เรียกว่ามองมุมไหนเนี่ยก็จะสีสันไม่เพี้ยนเลย เห็นผลมากๆเวลาเราทำงานกราฟิก หรือว่าเราเล่นเกมในการตรงนี้สำคัญนะครับ คือไม่ใช่แค่แรงเดียว แต่ว่าสีสันเนี่ยให้สีค่อนข้างตรงด้วยตรงนี้ ส่วนตัวถือว่าค่อนข้างพอใจทีเดียวนะครับ ด้านใต้จอก็จะมีโลโก้ของ HP อยู่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นกล้องเว็บแคมพร้อมกับไมค์แบบคู่ไว้วิดีโอคอลนะครับ ต่อมาในส่วนของคีย์บอร์ดเนี่ยก็มาพร้อมกับคีย์บอร์ดแบบ Island แบบ Full นะครับ แบบ Full หมายความว่ามาพร้อมกับตัว numpad ด้วยนะครับ ส่วนช่องคีย์บอร์ดต่างๆ การกดต่างๆ ก็ถือว่าทำดีตามสไตล์ของ HP อยู่ มีไฟคีย์บอร์ดด้วยก็คือเป็นสีแดง สามารถปิดเปิดได้ตามความต้องการนะครับ ตรงนี้สวยงามเหมือนเดิม ไฟคีย์บอร์ดดูแล้ว gaming เหมือนกัน ด้านบนนี้เป็นลำโพงนะครับ เป็นลำโพงแบบ Bang Olufsen นะครับ ตรงนี้พร้อมกับระบบเสียงภายในด้วยนะ Bang Olufsen เหมือนกัน ต่อมาตรงนี้นะครับมุมด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับปุ่ม power เปิดปิดเครื่องเท่านั้นเอง ตรงนี้ไม่มีอะไรพิเศษแหละนะครับ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นคำว่า OMEN นะครับ การันตีว่ารุ่นนี้เป็น HP OMEN อย่างแน่นอน อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นบอกว่าเป็นลำโพง Bang Olufsen นะครับตรงนี้ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ Core ไอ เซเว่น Gen เจ็ด อยู่ การันตีเลยว่าเป็น Gen เจ็ด แล้วก็การ์ดจอเป็น GeForce จี ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ตัวนี้ที่เรารีวิวเนี่ยเป็นในส่วนของตัวรุ่นล่างสุดนะครับ แต่ว่าทีมงานนำมาอัปเกรดเพิ่มแรมเพิ่ม เอส เอส ดี เข้าไป เพราะจะได้รู้ผลผล test ว่ามันประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงพูดถึงตอนสรุปอีกทีหนึ่ง touchpad ก็มีขนาดใหญ่ปกติมาตรฐานเลยนะครับ ตามสไตล์ของ HP อยู่แล้ว แต่แบบซ่อนปุ่มไร้ปุ่มนั่นเอง สามารถคลิกซ้ายคลิกขวาได้ปกตินะครับ ตรงนี้ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อที่เรียกว่าครบครันเลย แต่ก็ยังขาดอยู่นะ มาดูด้านนี้ก่อน ด้านนี้ก็จะเป็น เอส ดี Card Reader นั่นเอง แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวเต็ม แล้วก็มี แลน ตัวเต็ม แล้วก็ช่องชาร์จไฟอะแดปเตอร์ตรงนี้ ต่อมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Kensington Lock นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หนึ่งช่องไว้เสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ด แล้วก็มี สามจุดศูนย์ อีกหนึ่งช่อง แล้วก็มีช่องต่อหูฟัง ตรงนี้ต้องบอกว่าโอเคนั่นแหละขาดในส่วนของตัว ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type C ไปนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าด้วยการที่ว่ามันเป็น notebook ที่เป็นโมเดลรุ่นปีแล้วแล้วกันนะครับ ทาง HP เนี่ยก็เลยยังไม่ได้อัปเกรดในส่วนนี้ แต่สำหรับใครที่เรียกว่าคิดว่าไม่ซีเรียสเรื่อง ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type C อยู่แล้วก็สามารถซื้อหาได้ไม่ต้องซีเรียสกันไปนะครับ มีตรงไหนอีกไหมนะครับอ๋อด้านหลังสุดตรงนี้ลืมบอกไป ก็มาพร้อมกับโลโก้ OMEN นะครับ อีกคำหนึ่งแล้วกัน ยืนยันการันตีว่าเป็นซีรีส์ของ OMEN นั่นเอง ที่สำคัญอย่างหนึ่งหรืออะแดปเตอร์นะครับ HP เนี่ยมาพร้อมกับอะแดปเตอร์รุ่นใหม่แล้ว รุ่นก่อนหน้าเห็นมีคนหลายคนบ่นกันนะว่าเออใช้งานไปแล้วเนี่ยเครื่องมันเหมือนกับเล่นเกมไปมันกระตุกมัน lag นะครับ แต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานจากการทดสอบนะ เล่นเกมยาวๆหลายชั่วโมงเลยนะครับ สบายๆ ไม่มีกระตุกไม่มี lag เลย เพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนอะแดปเตอร์มาเป็นรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้ว น้ำหนักดูแล้วเบากว่าเดิม แล้วก็มาพร้อมกับการจ่ายไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ด้วยกันสบายๆ ไฟพออย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครจะซื้อให้มี OMEN อยู่ หายห่วงเรื่องว่ามันจะกระตุกหรือเปล่านะครับ มันจะเล่นเกมแล้วมันไม่ลื่นหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงในส่วนการทดสอบเราไปชมกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง HP OMEN 15 ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ทางทีมงาน NotebookSPEC ได้มารีวิวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นล่างสุดนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับแรมขนาด สี่ กิกด้วยกัน แล้วก็มาพร้อมกับฮาร์ดดิสก์ธรรมดา หนึ่ง เทราไบต์ แต่ทีมงานเนี่ยอยากจะอัปเกรดนะครับ เพื่อที่จะลองใช้งานให้มันเต็มประสิทธิภาพดูนะครับ ก็เลยใส่ เอส เอส ดี เพิ่มเข้าไปนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด กิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรมเนี่ยก็ใส่เพิ่มเป็นอีก สี่ กิกเข้าไปอีกหนึ่งแถว ก็รวมกัน แปด กิกด้วยกันนะครับทำให้เรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นล่าสุดยังไงก็แนะนำให้อัปเกรดแล้วกันเป็นรุ่นกลางนะครับหมายความว่าจะซื้อมาก่อนแล้วอัปเกรดก็ได้ เอาละแน่นอนเป็น Windows สิบ แท้อยู่แล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะทดสอบกันแล้ว ก่อนอื่นเราขอแนะนำซอฟต์แวร์ภายในมันก่อน ตรงนี้จะเป็น Bang Olufsen Audio นะครับ ก็คือไว้ปรับแต่งซอฟต์แวร์เสียงนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น General Input Output ต่างๆ ซึ่งมีโปรไฟล์เสียงให้เราเลือกตามการใช้งานได้ ปรับแต่งนู่นนี่นั่นได้พอสมควรเลยทีเดียว ตรงนี้ใครที่ชอบฟังเพลงน่าจะต้องเรียกว่าจำเป็นต้องใช้งานกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น Cool Sense นะครับ ก็เป็นระบบความร้อนของทาง HP เขาที่เหมือนกับว่าคอยปรับให้อุณหภูมิเนี่ยภายในเครื่องเหมาะสมที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น on off ถูกไหม แต่เราแน่นอนเราเปิด on ไว้อยู่แล้วในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูอุณหภูมิกันดีกว่า ก่อนที่จะ test ในส่วนของตัวเกมกันนะครับ อุณหภูมิเนี่ยตอนนี้ ซี พี ยู เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิ สิบห้า สี่สิบสี่ เท่านั้นเองต้องว่าเป็นอุณหภูมิที่โอเคเลยนะครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นห้องแอร์นะอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไม่เย็นมากเท่าไหร่ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบเกมกันดีกว่านะครับ เริ่มจากตัวเกม จี ที เอ ห้า แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นเกมยอดนิยม เอาละครับ เรามาเริ่มเกมแรกกันก่อนดีกว่าสำหรับเกม จี ที เอ ห้า ซึ่งเป็นเกมเบสที่ของเราเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนยังเล่นกันอยู่ ถึงแม้เป็นเกมที่หลายปีแล้วก็ตามนะครับ ตรงนี้ต้องว่าเราปรับความละเอียดไว้ค่อนข้างสูงทีเดียว เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับการ benchmark ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าสำหรับตัวเกมเนี่ย มันจะ สามารถทำความเร็วความลื่นได้ในสำหรับ HP OMEN 15 นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเห็นว่า หน้าจอของ HP OMEN 15 เนี่ยมันเป็นหน้าจอ IPS เห็นไหม ภาพก็จะสวยงามตรงนี้ถือได้ว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นสำหรับ HP OMEN ทีเดียว ถึงแม้ราคาเนี่ยมันจะเพิ่มมาประมาณ สี่พัน บาทนะครับ แต่เราก็ได้ทั้งตัวหน้าจอ IPS ด้วย แล้วก็ได้ทั้งส่วนของตัวที่เป็น Windows สิบ แท้ด้วยตรงนี้ เมื่อเทียบคู่คู่แข่งนะ เราเพิ่มอีก สี่พัน บาท ในสเปคอื่นที่เหมือนกันเลย เอาละฉากแรกก็จะเห็นว่า frame rate เฉลี่ยก็ถือว่าโอเคนะประมาณ เจ็ดสิบหกสิบ กว่า อย่างที่บอกไปเป็นเป็นเกมลักษณะ Open World เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้แรมหลักของตัวเครื่องก็เยอะอยู่แล้วแปดกิกเนี่ยต้องสี่กิกไม่แนะนำแนะนำที่แปดกิกขึ้นไปนะครับเป็นแปดกิกหรือสิบหกกิกก็ได้ ส่วนตัวแรมการ์ดจอตัวนี้สี่กิก หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับเพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้ว ก็อาจจะกินแรมไปสักประมาณครึ่งนึงเลยทีเดียว แต่แน่นอน Open แบบนี้unit ก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวของ ซี พี ยู ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าเป็น Core ไอ สาม Core ไอ ห้า อาจจะเล่นได้ไม่ลื่นเท่ากับ Core ไอ เจ็ด ตัวนี้นะครับ ตัวเป็นตัวนี้เป็น Core ไอ เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอช คิว นะครับ รุ่นล่าสุด Gen เจ็ด นั่นเอง จะเห็นว่า frame rate หลักๆเนี่ยความละเอียด Full HD นะ อยู่ที่ หกสิบ บวกตลอดเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อ HP OMEN 15 ไปเล่นเกม จี ที เอ ห้า เนี่ยนะครับ รับรองว่าลื่นอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูตัวเรียกว่า benchmark ตัวเต็มตัวนะครับ รอสักพักหนึ่ง ตรงนี้มันจะบ่งบอกตั้งแต่สเกลค่อนข้างกว้างๆ แล้วก็สเกล เล็กลงมานะครับ ตรงนี้ ฉากนี้ก็จะเป็นฉากขับเครื่องบินมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นค่อนข้างกว้างทีเดียว การ render ของฉากก็ทำค่อนข้าง smooth นะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ทีเดียวนะครับ อาจจะมีแตะ แปดสิบ ด้วยซ้ำมั้งนะครับ ตรงนี้ ถือได้ว่าทำออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะ มีแตะ แปดสิบ ด้วยนะครับ บางฉาก ถือว่าตัว ซี พี ยู ตัวการ์ดจอเนี่ยทำงานได้อย่างสัมพันธ์กันไม่เป็นคอขวดกัน แล้วก็แรมด้วย ตัวนี้ถึงว่าเครื่องนี้จะติดตั้ง เอส เอส ดี มานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกที่บอกไปแล้ว อัปเกรดเข้ามา แต่ก็ติดตั้งเกมไว้ที่ฮาร์ดดิสก์หลักนะ อยู่ที่ตัวฮาร์ดดิสก์ธรรมดานั่นเอง เดี๋ยวพอถึงเข้าฉากขับรถในเมืองก็จะเห็นกันว่า ตัวนี้นะครับทำได้ดีแค่ไหนกันตัว HP OMEN สิบห้า เพราะว่าถือว่าเป็นฉากที่ค่อนข้างกิน ทรัพยากรเครื่องสูงที่สุดแหละ อาจจะเห็นมีแต่ เก้าสิบ ด้วยซ้ำบางฉาก สูงสุดนะ แต่หลักๆอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บวก เจ็ดสิบ ประมาณนี้ เสียงดังพัดลมที่ออกมาก็ตอบว่าไม่ค่อยดังนะครับ ถือว่าไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ไม่ค่อยดังรบกวน ก็จะเป็นความร้อนออกมาจากเป่าจากด้านหลังนะครับ ดูดจากข้างล่าง แล้วก็เป่าด้านหลังออกมา หรือถ้าใครซีเรียสเรื่องความร้อนเนี่ยก็สามารถซื้อ cooling pad มาติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ รอง notebook อีกชั้นหนึ่งเข้าไป ตรงนี้ frame rate จะเห็นว่า ประมาณเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบ เฉลี่ยที่ประมาณ เจ็ดสิบ อาจจะมีแตะ หกสิบ กว่าๆบ้าง ถือว่าทำอย่างลื่นไหลทีเดียว ฉะนั้นใครจะซื้อ OMEN 15 มาเล่นเกม จี ที เอ ห้า เนี่ยน่าจะเรียกว่าสบายๆหายห่วงนะครับ เล่นได้ลื่นแน่นอนอยู่แล้ว ปรับได้เป็น Full เอช ดี ด้วย ถือว่าน่าประทับใจจริงๆ แต่ต่ำสุดเมื่อกี้เห็นประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ นี่คือต่ำสุดแล้ว มาต่อกันในเกมนะครับสำหรับเกม Battlefield วัน หรือว่า บี เอฟ วัน นั่นเอง เป็นในเกมหนึ่งเชื่อได้ว่าหลายคนเนี่ยต้องเล่นอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากที่ว่าเนื้อหามันดีแล้วก็ตัว gameplay ก็สนุกด้วย กราฟิกก็สวยงาม ตรงนี้เรามาดูในส่วนของตัวปรับกราฟิกกันดีกว่านะครับวิดีโอจะเห็นว่าเราปรับเป็น Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ปิด VSync อยู่แล้ว จะได้เห็น frame rate ที่แท้จริงของมัน ตัวของ Advanced เราปรับเป็น Ultra นะครับ เรียกว่าปรับสุดเลย เท่าที่ตัวของ บี เอฟ วัน จะปรับได้แล้วนะครับ โอเค เรามาลองเข้าเกมมาดีกว่า ว่าจะลื่นไหลแค่ไหนกันนะครับ ตัวนี้เห็นไหมว่าฉากเนี่ยจอเนี่ยมันเป็นจอ ไอ พี เอส ก็จริงนะครับแน่นอนว่า notebook ราคาขนาดนี้มันจะได้จอที่อาจจะไม่ให้ตัว หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์หรือว่า G-Sync อยู่แล้ว ฉากฉากนี้บางทีเรียกว่าเห็นไหมฉากนี้นะครับ ที่ว่าเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยมันจะ render ไม่ทันภาพมันจะฉีกออก แต่ก็เป็นเรียกว่าอะไรที่ยอมรับได้สำหรับ notebook ราคาระดับ สามหมื่น บาทอยู่แล้ว
My granddad fought in the Civil War. Before I left, he told me what it takes to stay alive, but
โอเค
nothing could have prepared me for what I saw.
เราเข้าเกมมาเลยดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่า cutscene นะครับ เป็นฉากเพื่อที่จะระหว่างนี้จะโหลดเกมเข้าไป ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าจริงมีผลนะครับ ฮาร์ดดิสก์ ซี พี ยู มีผลในการโหลดเกมเข้าให้เร็วที่สุดนั่นเอง นะมาแล้วถือว่าทำให้อย่างรวดเร็วจริงๆ ตอนนี้ frame rate ที่ประมาณ สี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ไม่แย่เลย เพราะจริงๆเกมประเภทนี้อาจจะประมาณ frame rate สามสิบ ก็ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าอยากให้ลื่นกว่านี้ก็ปรับให้เป็น medium หรือ high ก็ได้ ตอนนี้เราปรับเป็น ultra ครับ ก็เลย ค่อนข้างกินทรัพยากรเครื่องสูงสุดทีเดียว สีสันมุมมองก็โอเคนะ ตอนนี้ในมุมโป้งนั่งไม่ตรงนะ นั่งไม่ตรงกับตัวหน้าจอนะ นั่งเฉียงๆหน่อย แต่มุมมองถือว่าโอเคเลยตรงนี้สำคัญนะ เคยเล่นหน้าจอกับเกม ที เอ็น แล้วเนี่ย บางทีมุมมองเนี่ยมันไม่ได้ครับ หรือว่าบางทีเรียกว่าสีสันมันเพี้ยนอ่ะ ทำให้เราไม่เห็นตัว unit ตัวตัวเรียกว่าศัตรูนะครับ เพราะตัวหมอกตัวฉากเพราะเราปรับให้มันสวยงามไว้แหละ ยิ่งปรับสวยงามเท่าไหร่ยิ่งเห็น unit ยากขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นปกติอยู่แล้ว อย่างนี้ไม่ต้องซีเรียสไปนะครับ เราปรับเล่นโหมด easy นะ เพราะฉะนั้นไม่ไม่คงไม่ตายง่ายอยู่แล้ว หรือเปล่า ไม่หรอกนะครับ เคยเล่นโหมด hard แล้วไม่ work ครับ เพราะว่าโดนสามประมาณ สองสาม เมตรก็ ตูมแล้วครับ อันนี้ถือว่าเป็นการ <laughs> เล่นโชว์แล้วกัน frame rate ที่ประมาณ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ บวกต่อเวลาเลย ถือว่าตัวจริงๆตัวเกม บี เอฟ วัน เนี่ยค่อนข้าง optimize มาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ส่วนการ์ดจอตัว หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ธรรมดาเนี่ย ก็สามารถเล่น Ultra ได้ค่อนข้างลื่นและ ยิ่งถ้าเป็นตัวบนๆกว่านี้เล่นลื่นกว่านี้อีกสำหรับตัว บี เอฟ วัน นะ frame rate ที่ประมาณ สี่สิบ บวกต่อลายนะ ความร้อนตัวเครื่องก็ทำได้เป็นอย่างดีแหละ ไม่ได้ร้อนแบบจนรบกวนตัวเครื่องจนเล่นเกมไม่ได้นะครับ ก็ ไม่มีส่วนไหนร้อนเลยครับตรงนี้แม้ส่วนคีย์บอร์ดตรงนี้แค่อุ่นๆเท่านั้นเอง ด้านหลังจะร้อนที่สุดเพราะเป็นช่องระบายความร้อน แต่ตรงนี้ไม่ร้อนเลยนะครับ ส่วนอื่นเย็นหมดเลยนะครับ ถามว่าถือว่าทำได้อย่างดีทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปต่อในเกมเลยครับ เมื่อกี้จบไปแล้วสองเกมนะสำหรับเกมตัว จี ที เอ ห้า แล้วก็ บี เอฟ วัน นะครับ มาต่อที่เกม Overwatch ซึ่งเป็นเกมออนไลน์ที่ มุมมอง First Person นะที่ทุกคนนิยมเล่นกัน เพราะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกทีเดียว เป็นเกมของพิศาจนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราปรับความละเอียดไปที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ปรับ Graphic Quality เป็น Epic เลย ตรงนี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆของตัวเกมนี้แล้วนะครับ เอาละ เรามาลองดูกันว่าจะทำได้ดีแค่ไหนกัน ขอเล่นกับ เอ ไอ แล้วกันครับ จะได้ไม่นานนะ แบบหนึ่งไม่นาน เห็นว่าตอนนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับ หกสิบ บวกอะทำอย่างลื่นไหลทีเดียว แล้วก็ถ้าบวกบวกกันนี้ก็ frame rate อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ บวกเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี อ้าว ทำไมหลับล่ะ ไม่เป็นไรครับ แป๊บเดียวมาใหม่ อ๋อ โดนสอยอยู่นี่เองนะครับ โดนสอยข้างบนนี่เอง เห็นว่า frame rate อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บวกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนครับ เล่น Overwatch ได้อย่างลื่นไหลอยู่แล้ว อาจจะเห็นว่ามีภาพภาพฉีกบ้างนะเห็นไหม เวลาเราหมุนซ้ายขวาไวๆ เพราะว่าหน้าจอเป็นเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ เป็น G-Sync แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับจอ ไอ พี เอส นะ เชื่อราคา สามหมื่น บาทได้ขนาดนี้ถือว่า work แล้ว ดีกว่าจอเป็น ที เอ็น แล้วกันนะครับ ตรงนี้ frame rate ก็ หกสิบ บวกตัวละเห็นนะครับ เหลือๆสำหรับเกมนี้นะ จริงเราปรับเป็น Epic นี่แหละ เพราะงั้นภาพมันจะสวยมากๆ จริงๆ บางคนก็คิดว่าเกม First Person ไม่ต้องสวยขนาดนี้ก็ได้นะ เราเน้นลื่นดีกว่า บางคนนะ บางคน ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วกัน ทีนี้เราปรับให้ดูนะว่ามันเล่นได้ลื่นแค่ไหน นั่นเอง อ้าว ล่วงเลย โอเคครับสำหรับ Overwatch ก็ประมาณนี้แล้วกัน อ้าวหลับอีกแล้ว <laughs> สำหรับ Overwatch ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นว่าเล่นได้ลื่นแน่นอนนะ ประมาณ ห้าสิบ บวก หกสิบ บวกเลยต่อเวลา ตรงนี้ถือว่า OMEN สิบห้า ปี สองพันสิบเจ็ด ที่เป็นการ์ดจอเนี่ยเป็น จี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ ซี พี ยู เป็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอช คิว เนี่ยทำให้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เอาละเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าความร้อนมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ความร้อนตอนนี้พัดลมเนี่ยค่อนข้างดังเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ไม่ดังรบกวนมาก ความร้อนของมันเนี่ยอยู่ที่สูงสุดเลยนะ อยู่ที่ แปดสิบแปด เท่านั้นเองครับสำหรับตัว ซี พี ยู เห็นไหมอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ เมื่อเราออกจากเกมแล้วเนี่ยก็ลดลงมาอย่างรวดเร็วเลยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เชื่อได้ว่าเดี๋ยวลดลงประมาณ ห้าสิบ กว่านั่นเองนะครับ แปดสิบแปด เท่านั้นนะ เห็นไหม แปดสิบแปด เท่านั้นสำหรับ ซี พี ยู นะนะครับ ส่วนตัวที่เป็นอ่าเรียกว่า จี พี ยู อาจจะไม่เห็นนะการ์ดจอเท่าไหร่ แต่ปกติแล้วการ์ดจอจะมีอุณหภูมิต่ำกว่า ซี พี ยู เสมอนะครับ ตรงนี้ส่วนนี้ ก็ถือได้ว่าเล่นได้ลื่นแล้วก็เล่นไม่กระตุกนะ ไม่มีปัญหาเรื่องว่าเล่นไปนานๆแล้วกระตุกหรือเปล่า ไฟไม่พอหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ HP OMEN ไม่มีปัญหาเลย ส่วนการใช้งานแบตเตอรี่จากที่ทดสอบไปแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้า ชั่วโมง แต่ที่ว่าโดยรวมสำหรับการเล่นเกม HP OMEN สิบห้า เนี่ยดีกว่ารุ่นก่อนพอสมควรเลยเรียกว่าต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น เก้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เฟรมเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย HP OMEN สิบห้า ตัวนี้ สองพันสิบเจ็ด ซื้อได้อย่างแน่นอน เอาละเดี๋ยวไปลองฟังสรุปกันดีกว่าว่า HP OMEN สิบห้า นี้เป็นยังไงกันบ้างจากที่โป้งทดสอบนะครับ HP OMEN รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ ถือได้ว่าเป็น OMEN ที่ค่อนข้าง performance ดีมากๆเลย อุณหภูมิก็สามารถทำได้อย่างดีทีเดียวนะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้นานประมาณ ห้า ชั่วโมงในการ ถือได้ว่าเป็น Gaming Notebook ที่ราคาประมาณ สามหมื่น บาทที่ซื้อหาได้อย่างสบายอกสบายใจนะครับเนื่องจากที่ว่าราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นสเปคเริ่มต้นนะ เป็น Core ไอ เซเว่น เจ็ดศูนย์ เอช คิว แล้วก็การ์ดจอเป็น จี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ แรม สี่ กิก แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ตรงนี้แนะนำนะ ยังไงก็ตามอาจจะเพิ่มเติมแรมแล้วก็ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ภายหลังก็ได้ หรือถ้างบถึงเงินถึงเลยก็ซื้อตัวกลางไปเลยเป็นตัว สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ก็จะได้แรม แปด กิกมาเลย แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยแปด กิกมาเลยนะครับ แน่นอนว่ามี Windows สิบ แท้หน้าจอ ไอ พี เอส ตามเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนรุ่นท็อปสุดเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้จะได้เป็นการ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ซึ่งต้องบอกว่าส่วนต่างเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ระหว่าง สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท กับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ต่างกันแค่การ์ดจอไม่ Ti กับ Ti เท่านั้นเอง ตรงนี้ต้องบอกว่าในให้ดีถ้าเน้นคุ้มๆนะ ซื้อตัวกลางก็โอเคแล้วนะครับ ตรงนี้ แน่นอนว่า HP OMEN สิบห้า เนี่ยยังสามารถตอบสนองความต้องการของคนที่ต้องการ notebook ราคาไม่แพง แต่ว่ามาพร้อมกับสเปคที่ค่อนข้างครบครัน แน่นอนว่าการ์ดจอ ซี พี ยู นี่ครบอยู่แล้วนะครับ แต่ได้ Windows สิบ แล้วก็หน้าจอ ไอ พี เอส ด้วย คือบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะ ได้สเปคคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ในส่วนของตัว Windows สิบ มา แล้วก็ได้ในส่วนของตัวหน้าจอ IPS มา ซึ่งจริงๆแล้วถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ ส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นเอง ประมาณ สี่พัน บาทนะครับสำหรับบางรุ่นบางแบรนด์ที่ไม่มี Windows สิบ กับหน้าจอ ไอ พี เอส ไม่ให้ แน่นอนว่าถ้าซื้อ HP OMEN ถ้าในมุมมองที่ว่าอยากได้ Windows สิบ ด้วยอยากได้หน้าจอ ไอ พี เอส ด้วยก็น่าจะคุ้มค่ามากกว่านั่นเองนะครับ ส่วน performance frame rate เห็นไปแล้วนะว่าเล่นเกมออฟไลน์ออนไลน์ลื่นแน่นอน แล้วก็ลื่นกว่า HP OMEN รุ่นก่อนหน้าด้วยพอสมควรเลยนะประมาณ สิบถึงยี่สิบ เฟรมขึ้นไปเลยสำหรับบางเกมนะครับ ส่วนอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศาไม่เกิน เก้าสิบ นะครับ ถือว่าโอเคในห้องแอร์นะ ส่วนนอกห้องแอร์เคยลองเล่นมาแล้วอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ บวกแล้วกัน แต่ถือว่าโอเค แต่อย่างไรก็ตามถ้าจำเป็นต้องใช้งานหนักขนาดนั้นจริงๆนอกห้องแอร์นะไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะมันร้อนจนเกินไป ยังไงใช้ในห้องแอร์เนี่ยเล่นเกมนานๆหลายชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะลมมันจะร้อนสักหน่อยเสียงดังสักหน่อยละกัน แต่ด้วย HP Cool Sense นะครับก็เป็นซอฟต์แวร์มันปรับแต่งพัดลม สอง ตัวนะครับแบบ Heat Sink เนี่ยทำให้เรียกว่าสามารถระบายความร้อนออกมาได้เป็นอย่างทีเดียวไร้กังวลเล่นเกมลื่นไม่กระตุกอย่างแน่นอนทีเดียวตรงนี้ตัวน้ำหนักประมาณ สอง กิโลกรัมนะครับ ถือว่าค่อนข้างเบาที่เป็น notebook gaming ที่เบาทีเดียว แล้วก็ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นโมเดลเก่านั่นเอง การที่มันเป็นโมเดลเก่าหมายความว่ามันก็ยังไม่มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type C มาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่คนนะ ส่วนตัวถือว่าถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครไม่ต้องใช้ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง เนี่ยก็อาจจะเรียกว่าตัว HP OMEN สิบห้า เนี่ยอาจจะไม่สุดเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แต่ส่วนตัวเชื่อได้ว่าไม่ค่อยได้ใช้กันหรอก เพราะว่ามันยังมาไม่ถึงนะครับตัว ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type C หรือว่ามันมาแล้วล่ะ แต่มันมามาไม่ถึงว่าอุปกรณ์ต่างๆ ยังไม่ cover ทั้งหมดนั่นเอง แต่เห็นไหมหน้าจอนี่สวยงามจริงๆนะใน พี เอส ตรงนี้ต่างกับหน้าจอ ที เอ็น ธรรมดาจริงๆนะครับ เอาล่ะ เอาว่า adminpong เนี่ยถือว่า HP OMEN รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยน่าซื้อน่าโดนมาใช้งานทีเดียวนะครับตรงนี้ด้วยราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าแพงไหมไม่แพงเลย เพราะว่าได้ Windows สิบ แล้วก็ได้หน้าจอ ไอ พี เอส ด้วย ส่วน ซี พี ยู การ์ดจออันนี้ดีอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าใครซื้อรุ่นล่าสุดอย่าลืมอัปเกรด เอส เอส ดี แล้วก็อัปเกรด แรม ด้วย แต่ได้เงินถึงเลยนะครับ บวกอีก สามพัน บาทไปเลยนะครับ ก็จะได้ แรม แปด กิก แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นพอดูมาพร้อมใช้งานทันที Windows สิบ แน่นอนติดตั้งได้ เรียกว่าพร้อมใช้งานกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเราติดตั้งในส่วนของตัว เอส เอส ดี หรือ ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ตัวนี้มันจำที่เมนเมนบอร์ด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราติดตั้งตัว Windows สิบ เอส เอส ดี ลูกใหม่เข้าไป สมมติอัปเกรดอะนะ ก็พร้อมใช้งานทันทีเหมือนกัน เพราะมันจำที่ serial ที่เมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ HP OMEN สิบห้า ปี สองพันสิบเจ็ด นี้ เรียกได้ว่าเป็น Gaming Notebook ที่น่าซื้ออีกหนึ่งรุ่นอย่างแน่นอนครับ